บ้านไหนที่กำลังหามื้อพิเศษเหมาะกับทุกคนในครอบครัวมาทางนี้จ้า วันนี้เมืองไทยประกันชีวิต ชวนโยนำทีมทั้งบ้านมาอร่อยด้วยกัน แถมมีกิจกรรมให้ได้สร้างความสุขร่วมกันทั้งครอบครัว กับมิติใหม่ของการกินชาบู ที่ร้านบ้านสวนอบอวลรัก ร้านชาบูชิวๆกลางสวนผักกว่าสี่ไร่ และที่เจ๋งไปกว่านั้นยังสามารถเดินเล่น เก็บผัก ถ่ายรูปเก๋ๆก่อนไปฟินกับเมนูอร่อยๆกันได้อีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ บ้านสวนอบอวลรักยินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนด้านในกันเลยนะครับ
อยากให้คุณนพเล่าให้ฟังสักหน่อยครับว่าบ้านสวนอบอวลรักเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นครั้งแรกคือที่นี่เป็นสวนเดิมของคุณพ่อคุณแม่นะครับผมก็เกิดและโตที่นี่เลยโตที่นี่ครับเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากการทำสวนมาทำเป็นฟาร์มเห็ดเลือกที่จะปลูกผักกับปลูกเห็ดเพื่อที่จะมาเปิดเป็นร้านชาบู ทั้งหมดตัวนี้ประมาณสี่ไร่ครับเริ่มต้นเลยเนี่ยจะเป็นสวนหมากสวนกล้วยแล้วก็สวนมะพร้าวแล้วก็มีมะม่วงบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยเราก็พัฒนาขึ้นมาเพิ่มจากการปลูกผักขึ้นไปปลูกเห็ดเข้าไปครับใส่เข้าไปเพิ่มแต่ว่าผลไม้ทั้งมะพร้าวทั้งกล้วยอะไรก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมขนมจากอะไรที่อยู่ในร้านก็มาจากกล้วยมาจากมะพร้าวที่อยู่ในสวนเราเนี่ยแหละครับ
พูดมาขนาดนี้หลายคนนึกว่าร้านอยู่ต่างจังหวัดแน่ๆ จริงๆแล้วร้านเราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ประชาอุทิศฝั่งธนนะครับกรุงเทพมหานครนี่เองครับ
ผมเห็นในรีวิวบอกว่าร้านเราสามารถมาเก็บผักเองได้ด้วย
ใช่ครับเราปลูกผักเอาไว้สำหรับที่จะใช้ในร้านที่ร้านเนี่ยน้ำซุปมันมีหลายชนิดแล้วก็คือซุปทำหม้อต่อหม้อมันก็จะเสียเวลาในการทำนิดนึงฉะนั้นระหว่างที่รอน้ำซุปเราก็จะมีตะกร้าให้ลูกค้าไปเดินเล่นในสวนเพื่อจะเก็บผักได้เลยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แล้วเก็บผักเองแบบนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็คิดยังไงครับ
ไม่มีครับเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายคือผักที่เราปลูกในร้านเนี่ยคือลูกค้าสามารถมาเก็บไปทานฟรีได้เลยเด็ดเสร็จแล้วก็ส่งให้น้องน้องก็จะทำการคัดแยกแล้วก็ไปทานได้ทานไม่หมดบางคนก็เอากลับบ้านได้ครับ
อุ้ยแบบนี้ลูกค้า love เลยครับเนี่ย และผมเห็นมีมะพร้าวด้วย <laughs> ขอเก็บด้วยได้ไหมครับ
มะพร้าวไม่ได้อนุญาตให้เก็บครับ <laughs> มะพร้าวนี่คือสำคัญคือเอาไปทำน้ำซุปกับขนมเลยครับ signature เลยเป็นซุปต้มยำมะพร้าวอ่อน
แล้วถ้าลูกค้ามาช่วงเนี้ยที่ร้านเรามีผักอะไรแนะนำบ้างครับ
กิมมิคก็คือจะเป็นผักโขมนะครับแล้วก็จะมีกวางตุ้งดอกครับจิงจูไฉ่ watercress ครับที่มีอยู่เป็นกิมมิคเลยนะฮะผักเราปลูกธรรมชาติเลยครับเพราะว่าเราต้องเก็บทุกวันใช่ไหมฮะเราก็ไม่สามารถที่จะใส่ยาฆ่าแมลงได้อยู่แล้วผักร้านเราอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่ารับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
มาถึงไฮไลท์ที่เซตเมนูอาหารครับ เรามีเซตเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
เซตเริ่มต้นที่ถูกที่สุดนะครับเป็นเซตเล็กประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแล้วก็มีห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทยิ่งแพงก็จะยิ่งมีปริมาณของที่มากขึ้นแล้วก็จะมีเมนูทะเลที่เป็นเมนูทะเลไทยนะครับจากอ่าวไทยเลยแท้ๆเป็นพรีเมียมเพราะจะมีทั้งกุ้งขาวนะครับเนื้อปลากระพงหอยเชลล์หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ มีหมูมีเกี๊ยวครับที่เป็นไฮไลท์ก็เป็นเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปูของเราแล้วก็ผักแล้วที่อีกอย่างที่เป็นไฮไลท์คือเห็ดที่เราเพาะเองน้ำซุปเราเป็นน้ำซุป homemade ทำหม้อต่อหม้อนะครับจะมีทั้งหมดสามสไตล์คือไทยแล้วก็สไตล์จีนแล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นแต่ที่เป็นไฮไลท์คือน้ำซุปสไตล์ไทยที่จะเป็นต้มยำน้ำข้นแล้วก็ต้มยำน้ำข้นมะพร้าวอ่อนต้มยำโหระพาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นซุปจีนที่เป็นซุปสมัยโบราณที่เราทานกันตอนเด็กๆทั้งหมดมีทั้งหมดสิบสี่น้ำซุปต้องบอกนิดนึงว่าซุปร้านเราทำหม้อต่อหม้อฉะนั้นจะเสียเวลาในการรอนิดนึงระหว่างเราก็ไปเดินเก็บผักกัน
ผมเห็นหลายโต๊ะสั่งเป็นเมนูจานเดี่ยวด้วย มีแนะนำไหมครับ
ที่เมนู signature เลยคือเมนูเกี่ยวกับส้มตำครับส้มตำไหลบัวใส่อ่าวไทยแล้วก็อันดามันก็คือจะใส่ทะเลลงไปหลายๆอย่างแล้วก็มีพวกเมนูปลาปลานึ่งนะครับแล้วก็ปลาทอดปลาทอดแต้จิ๋วที่เป็นปลาทอดสุดสมัยก่อนอากงทำให้ทานอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็มีเห็ดทอดแต่อีกไฮไลท์หนึ่งของวันเสาร์อาทิตย์ก็คือจะเป็นขนมหวานคุณแม่ทำเองก็จะมีพวกข้าวเหนียวปิ้งตะโก้แล้วก็ขนมต้มครับ
เล่ามาขนาดนี้หิวแล้วครับ ให้คุณนพชวนคุณผู้ชมตามมาทานที่ร้านกันหน่อยดีกว่าครับ
อยากให้ลองมาทานชาบูรสชาติไทยๆนะครับที่เราทำน้ำซุปเองหม้อต่อหม้อนะครับเป็นซุปสไตล์ไทยๆพาคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าคุณหนูนะครับมาเดินเก็บผักมาศึกษาธรรมชาติวิถีของชาวสวนจริงๆนะครับมาเดินข้ามท้องร่องกันนะครับมาได้ทุกวันที่บ้านสวนอบอวลรักครับประชาอุทิศสิบสี่ครับเปิดนะครับสิบโมงเช้าปิดสี่ทุ่มครับทุกวันไม่มีวันหยุดครับมาทานกันได้นะครับ
อิ่มอร่อยมีความสุขกันทั้งครอบครัวแล้วนะครับ มาถึงอีกหนึ่งความสุขระยะยาว ที่เราสามารถมอบให้กับทุกคนในครอบครัวได้ กับความคุ้มครองสุขภาพแบบเหมาจ่ายสำหรับทุกเจน กับ Super Health ที่เลือกได้ตามใจคุณ คุ้มครองครอบคลุมทั้งโรคร้าย โรคทั่วไป รวมถึงโรคระบาด สมัครได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงแปดสิบ ปี ดูแลต่อเนื่องจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี เข้าถึงการรักษาได้อย่างสบายใจ เลือกความคุ้มครองได้ตามที่คุณต้องการ จ่ายเบี้ยประกันเบาๆ คุ้มครอง หนึ่งถึงห้า ล้านบาท ต่อการรักษาแบบผู้ป่วยใน ครั้งใดครั้งหนึ่ง เลือก D Health และถ้าต้องการความคุ้มครองสูง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี ก็เลือก Elite Health ครับ อย่าลืมวางแผนดูแลตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตกันนะครับ